ตอนนี้เรากำลังจะแพ็คของให้พี่บุ้งนะคะ ของขวัญวันเกิดเขาเนาะก็จะมีนี่นะคะ <laughs> แม่น้องผักบุ้งไม่มีอะไรให้เยอะนะคะ อันที่แบบ ผักบุ้งชอบจริงๆเลยเนาะก็จะมีมาม่าเผ็ดนะคะ แล้วก็มาม่าต้มยำเนาะ แล้วก็จะมีของเล่นอันนี้เขาชอบเล่นนะคะ อ่าที่เป่าให้มันเป็นลูกโป่งเนาะ เป่าแล้วมันก็จะเป็นเนี่ยนะคะ อันนี้ของพ่อเขาซื้อให้เนาะแล้วแม่น้องผักบุ้งก็จะ พรุ่งนี้นะคะ วันเกิดผักบุ้งเนาะ พรุ่งนี้วันเกิดพี่ผักบุ้งวันนี้วันเกิดพี่แสบนะคะ วันเกิดพี่แสบเนาะผักบุ้งเกิดวันที่สี่พี่แสบเกิดวันที่สามนะคะ ของก็ไม่เยอะนะคะ ก็จะมี แค่นี้แล้วก็ แม่น้องผักบุ้งเหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยค่ะ ช่วงนี้เหนื่อยเร็ว ก็จะมีลูกโป่งนะคะ ต้องมาเป่าโป่งให้อีกนะคะโอ้ยเหนื่อยจังเลย นี่นะคะ วันเกิดพี่ผักบุ้งก็จะไม่มีอะไรเยอะเนาะเดี๋ยวมาเรามาทำกันเลยค่ะ มา
อันสุขสันต์วันเกิด อันเกิดความสุขความเจริญอันอยู่กัวอกัวซ้ำที่อันตะอีตะตะก็ อันเบอันบืน มาไกยเนาะ วานาตื่นฮะ <laughs>
งอันนิสัยดี อย่าดื้อ เด้อผักบุ้ง ทำอะไรก็ทำทุกอย่างนะถ้าแม่ใช้ทำงาน อย่าไปดื้อเด้อเขาตีได้